ขยัน ซื่อสัตย์ ค่าตัวประหยัด กล้าบวก เล่นอดทน มีวินัย ใส่ฟันยาง ใฝ่เพรสซิ่ง แรกๆยังนิ่ง หลังๆ ฟอร์มเริ่มซิ่ง วิ่งบี้วิ่งบด ฟอร์มสดทั้งเกม ขอสุมาอภัยขนาด ที่ใส่ชื่อเอนโดไว้ว่าต้องปรับตัว ตอนนี้ไม่ต้องปรับแล้ว เริ่มมาแล้ว ค่าตัวแกเริ่มจะคุ้มแล้ว ตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอ สิบเก้า ล้านยูโรที่ไม่ต้องรอปรับตัวนาน วาตารุ เอนโด นักบอลยุคเก่าๆยังพอมีเวลาปรับตัวนะครับ บางคนใช้เวลาเป็นซีซั่นกว่าจะเข้าที่เข้าทาง เพราะการย้ายสโมสรย้ายประเทศ ย้ายทวีปมันเป็นเรื่องใหญ่ บางคนรอถึงปีที่สองที่สามถึงจะเข้าร่างทอง แต่มายุคนี้เนี่ยมันรอขนาดนั้นไม่ได้ อะไรอะไรมันต้องเร็วขึ้น ธุรกิจฟุตบอลมันใหญ่ขึ้น ไม่มีพื้นที่ให้สำหรับความผิดพลาดมากมาย ซื้อมาแล้วไม่ว่าแฟนบอลสโมสรต้นสังกัด ต่างก็หวังว่าจะใช้งานได้เลย ใช้ได้ทันที ลงไปปุ๊บ ต้องสร้างความแตกต่างปั๊บ มันเป็นอะไรที่รอไม่ได้ เอนโดเป็น surprise deal ที่ลิเวอร์พูลหวังให้มาเป็น backup ก็โปรแกรมมันชุกซะเหลือเกินครับ ขุมกำลังต้องพร้อมลงทุกถ้วย เขาเป็นคนญี่ปุ่นที่ได้ดิบได้ดีที่เยอรมัน ฟอร์มมั่นคงจนได้เป็นกัปตัน เอนโดแสดงงานให้ฝรั่งดูว่า เขาพร้อมจะพาทีมไปข้างหน้า วิธีการเล่นของเขาไม่ได้ควบคุมทีมแบบเบ็ดเสร็จ แต่สไตล์เขาคือจะทิ้งที่ว่างให้เพื่อนร่วมทีมได้ร่วมกันทำงานด้วย นั่นคือคุณสมบัติที่ดีของผู้นำเปเยกินี่ มาตาลาโซ อดีตกุนซือของสตุตการ์ดประทับใจในจุดนี้มาก นั่นไม่ธรรมดานะครับ ที่บ้านเขาจะยอมรับคนเอเชียได้ขนาดนี้ จะบอกว่า no name ไหมอืม ก็ไม่ใช่เกิดระดับกัปตันสโมสรบุนเดสเลยนะนั่น เล่นแบบตัวแบกกลางรับ อ่านเกม และควบคุมจังหวะตัวเองได้ จ่ายบอลนิ่ง ทัศนคติในการเล่นดีมาก นอกจากเกมรับที่ไว้ใจได้แล้ว เอนโดยังมีการยิงไกลตามแถวสองที่น่ากลัว เขาทำประตูได้เยอะจากลักษณะนี้ กับทีมชาติญี่ปุ่น เอนโดนั้นก็เป็นกัปตันครับ และเคยติดทีมลุยศึกฟุตบอลโลกมาแล้ว สอง ครั้ง ในปี สองพันสิบแปด และปี สองพันยี่สิบสอง ตอนนี้เข้าสู่ช่วงวัยที่สมบูรณ์ที่สุดเลยครับ ประสบการณ์พร้อม รูปร่างก็แข็งพอ ที่จะเล่นในพรีเมียร์ลีกได้อยู่แล้ว สเปคแบบนี้คล็อปชอบมาก เอามาแล้วไม่ต้อง maintenance เยอะ เรียกได้ว่าเอนโดครบๆอย่างที่คล็อปหมายปอง จูนนิดจูนหน่อยปล่อยลงได้เลย แถมราคาสวย เทียบกับคุณภาพแล้วไม่แพง เทียบกับคุณภาพแล้วค่าเหนื่อยไม่เวอร์ ตัวนี้ซื้อได้แบบไม่ต้องทำเรื่องเสนอต่อเบื้องบนเยอะ ทั้งที่ตอนแรกเนี่ยกระแสข่าวไหลไปทางไคเซโดกับลาเวียมากกว่า แต่ก็โดนเชลซีโดไปซะก่อน ดีลนี้เลยกลายเป็นดีลเซอร์ไพรส์เพราะไม่มีใครคาดคิดว่าคล็อปจะเอาผู้เล่นญี่ปุ่น การเจรจาเป็นไปอย่างสายฟ้าแลบครับ รวดเร็วกระชับและจบไวมาก ดีลนี้ถือว่าแก้ได้ตรงจุด ได้ของดีงบไม่บานปลาย เส้นทางลูกหนังเขาเนี่ยเดินทางแบบบากบั่นตามฉบับตัวเทพญี่ปุ่น เริ่มจากสโมสรโชนันเบลมาเล่และอุระวะเลดไดมอนด์เคยเป็นส่วนหนึ่งในชุดแชมป์ เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกในปี สองพันสิบเจ็ด ครับ ได้โยกมาลุยยุโรปช่วงแรกกับสโมสรในเบลเยียม ที่มี connection หนาปึกกับอุระวะ ทางสตุตการ์ดเห็นแววเนี่ยเลยยืมมาใช้งานและซื้อขาดจนได้ เขาสะสมประสบการณ์ตั้งแต่ในลาลิก้า สอง และได้เลื่อนมาบุนเดสลีกา ผลงานเอนโดนั้นเป็นที่ประจักษ์เพื่อนๆถึงกับยอมรับให้เขาเป็นกัปตันทีมแม้แต่ในระหว่างซ้อมเอนโดก็ตั้งใจมากครับและไม่ยอมแพ้การเล่นมิดฟิลด์ตัวรับในลีกเยอรมันของเขาเป็นไปอย่างสวยงามเขาทำไปถึง สิบสอง ประตูกับ สิบเอ็ด แอสซิสต์ตลอดระยะเวลาที่เยอรมันเอนโดเป็นผู้เล่นที่มีคุณค่าอย่างมากของสโมสรและมีสถิติชนะจังหวะบวกบอลในระดับท็อปของบุนเดสลีกานั่นอาจจะเป็นที่มาของฉายาของเขา The Bodyguard เอนโดโคตรแฮปปี้ที่ได้มาเล่นร่วมสโมสรนี้เขาบอกว่ามันรู้สึกมหัศจรรย์เลยล่ะพรีเมียร์ลีกมันคือความฝันของเขาอยู่แล้วการได้มาอยู่ที่ลิเวอร์พูลได้เป็นลูกทีมของสุดยอดโค้ชอย่างคล็อปบรรยากาศระดับโลกกับสโมสรระดับโลกแบบนี้เนี่ยมันคือความฝันที่เป็นจริงแฟนบอลลิเวอร์พูลเมื่อเจอเขาในเมืองก็รับทราบและยินดีต้อนรับเขาอย่างดีเอนโดเนี่ยมองว่าเมืองนี้เป็นเหมือนครอบครัวยังมีคำถามในช่วงแรกๆย้ำนะครับว่าคำถามยังไม่ใช่การตัดสินนะครับมีคำถามว่าจะไหวไหมตรงสเปคจริงเหรอเฮ้ยนี่สามสิบแล้วนะร่างกายได้แน่นะจะเบียดมิดฟิลด์เทพๆขึ้นมาเล่นได้บ้างไหมน่ะนั่นหมายความว่าเอนโดไม่ได้มาพร้อมกับความคาดหวังสูงส่งในระดับให้เขานั้นแบกสโมสรขึ้นภูเขาไม่ได้มาเพื่อเป็นคีย์หลักเขามาเพื่อเป็นกำลังเสริมเป็นหลักแฟนบอลไม่มองสูงขนาดนั้นแต่ก็มองว่าด้วยประสบการณ์กว่า สี่ร้อย นัดเขาจะนำประสบการณ์จากบุนเดสลีกาและประสบการณ์ระดับผู้นำมาช่วยทีมได้อย่างน้อยๆก็ปล่อยลงในบอลถ้วยหรือมาช่วย rotation ในบอลลีกก็ยังดีแรกๆฝ่ายลิเวอร์พูลมองใกล้ๆกันว่าอืมงานดีเลยไม่เลวไม่เหลวอยู่ในเกณฑ์บางนัดเหมือนดูแย่ดูไม่ค่อยทันแต่เอนโดก็อยู่ในมาตรฐานของตัวเองเขามีส่วนสูงไม่มากแต่ก็มีความพยายามเล่นลูกกลางอากาศไม่หวือหวาแต่ก็ไม่น่าเกลียดเขาพยายามทุกช็อตที่มีโอกาสพยายามจะช่วยดักพยายามจะช่วยสกัดบอลพยายามช่วยตัดเกมเขาพยายามเร่งจังหวะการเล่นให้ทันกับเกมเพราะการมาจากลีกเยอรมันบีดบอลหรืออะไรต่อมีอะไรมันก็ต่างกันอยู่แล้วครับเอาง่ายๆคือถึงจะยังไม่มีอะไรโดดเด่นแต่ก็ดูรู้ว่าใจมันได้อะพร้อมที่จะช่วยทุกดอกถึงสปีดไม่ทันก็จะดึงดันไปลุยแต่ก็โดนบอสแนะนำว่าอย่าสุภาพเกินไปมันจะส่งผลไม่ดีกับการเล่นระดับนี้เอนโดเองก็ยังยอมรับว่าพรีเมียร์ลีกเนี่ยมันเถื่อนกว่าที่คิดทั้งการปะทะและความเร็วมันเป็นรสชาติที่เขาไม่เคยเจอแต่เขาก็มีความสุขกับมันและเชื่อว่าตัวเองยังสามารถพัฒนาเกมการเล่นได้ในเกมที่ยาวนานและรวดเร็วมากแบบนี้เขาจำเป็นต้องดีกว่านี้ต้องไวกว่านี้จุดโฟกัสของเอนโดไม่เคยหลุดจากฟุตบอลเลยครับเพราะถึงจะไม่ได้ลงเล่นในบางเกมผู้เล่นทั่วไปบางคนอาจจะนั่งหาวหรือแอบงีบหรือว่าคุยเล่นกันผู้เล่นระดับสตาร์บางคนอาจจะนั่งหน้าตึงเพราะไม่ได้โอกาสแต่เอนโดบอกว่าเขาดูเกมจากมานั่งสำรองอย่างตั้งใจพยายามดูว่าเพื่อนใหม่เล่นกันยังไงนี่แหละคือสิ่งที่เขาบอกว่ามันจะช่วยให้เขาเล่นได้ดีขึ้นเรื่อยๆอย่างแน่นอนครับนอกจากนี้เรายังได้เห็นบุคลิกนักบู๊ feel นักมวยที่ลงไปเล่นฟุตบอลเอนโดใส่ฟันยางไว้ป้องกันฟันอย่างเท่เพื่อจะได้ไม่ต้องพะวงอะไรพร้อมบวกพร้อมใส่ในเกมได้เต็มที่ในเกมกับฟูแล่มตอนวิ่งตุเลงตุเลงลงมาเนี่ยแฟนบอลก็คุยกันว่าเฮ้ยคล็อปส่งลงมาทำไม เกมตามแต่ปล่อยกลางรับลงมาเนี่ยนะ แต่พอเปลี่ยนตัวลงมาปั๊บ เอนโดจัดทีเด็ดให้งามๆ ใครจะไปคิดนะครับว่าคล็อปจะส่งตัวรับลงมายิง และใครจะไปประกบตัวรับที่ยิงไกลได้ดีกันล่ะ อืม ถ้าไม่ทันคิด เอนโดยิงลูกผีจับยัดที่เปลี่ยนโมเมนตัมเกมไปอย่างสิ้นเชิง เขาใช้เวลาเพียง สี่ นาทีเท่านั้นในสนาม ก่อนที่จะกดลูกนี้ได้ เอนโดเบิกสกอร์ที่ยิ่งใหญ่นี้สำเร็จ เป็นประตูแรกของเขาในลีกอังกฤษ มันยังทำให้เขากลายเป็นนักเตะญี่ปุ่นคนที่ สิบ ที่สามารถจารึกชื่อของตัวเอง ลงในสกอร์บอร์ดของเกมพรีเมียร์ลีกได้อีกด้วยครับ นั่นเป็นประวัติศาสตร์ส่วนตัวที่ยิ่งใหญ่ในอาชีพของเขา หลังสร้างสกอร์ที่ยิ่งใหญ่ให้กับตัวเองได้แล้ว เอนโดยังมีลูกแข็งในแดนกลาง หยุดเกมได้หมดจด และยังขยันในระดับดีซะด้วยครับ จบเกมที่ยอดเยี่ยมของเขาไป เวลาน้อยแต่แฟนบอลรับทราบแล้วว่ายังเฉียบ พอเกมถัดมาครับได้สตาร์ตตัวจริง และเล่นได้ไฉไลเป็นบ้า อยู่ทุกที่ที่เพื่อนร่วมทีมต้องการ หันไปก็เจอ พร้อมช่วยพร้อมลุย มีลูกฮึดตลอด และยังไม่ลังเลที่จะเล่นลูกหนัก เสียบได้เสียบ ไม่สนว่าเป็นใคร จนสังเวยใบเหลืองตั้งแต่ครึ่งแรก แต่มันคือการเสียสละที่น่านับถือ นั่นคือการตัดเกมที่ถูกต้อง จากนั้นก็เล่นง่ายตามสไตล์เอนโด ไม่ฝืน ไม่รั้น ปรับตัวเข้าสู่เกมได้เป็นอย่างดี อยู่ครบ เก้าสิบ นาทีไปเลย จบเกมที่ Man of the Match เสียงชื่นชมถล่มทลายว่า เอนโดไม่ต้องปรับตัวแล้ว เขาแข็งพอแล้วที่จะยืนตระหง่านในลีกที่บ้าคลั่งที่สุดในโลกนี้ ไม่หวือหวาไม่หรูหรา แต่ถ้ามองหาคุณภาพต้องมองไปที่เอนโด ตัวเลขสวยๆเริ่มปรากฏแล้วครับ ทั้งที่เอามาช่วยเกมรับ แต่ลูกขยันของเขาก็ช่วยให้เขามีส่วนร่วมในการทำประตูกับลิเวอร์พูลมากขึ้นเรื่อยๆครับ ในเกมฟุตบอลก็ยังคงต้องการอะไรแบบนี้ ผู้เล่นแบบนี้เป็นของที่ต้องมี ผู้เล่นที่สร้างสมดุล ผู้เล่นที่วิ่งสู้ฟัดกัดไม่ปล่อย ผู้เล่นที่ไม่ติดแอคไม่เหยาะแยะ ผู้เล่นที่เป็นตัวอย่างในด้านที่ดีให้กับรุ่นน้อง ผู้เล่นที่ภักดีกับสโมสร เข้าใจ ดี เอ็น เอ สโมสร ทั้งที่ไม่ใช่ลูกหม้อ เป็นแค่ลูกจ้าง แต่ก็พร้อมปรับตัวเองให้เข้ากับสโมสร รู้บทบาท รู้หน้าที่ตัวเองที่ได้รับมอบหมาย แล้วลงไปใส่ให้สุดตามที่เจ้านายคาดหวัง ผู้เล่นที่ทำเกินหน้าที่และพร้อมจะเสียสละได้ถ้ามันเป็นประโยชน์กับทีม เอนโดให้ feel แบบพนักงานญี่ปุ่นทำงานหัวปั่น ที่เป็นภาพจำกันว่าขยันเกิน และถ้านายร้องขอเขาก็พร้อมจะลากโอ หรือควงกะ ผู้เล่นแบบนี้ในทีมทุกทีมควรมีไว้สักคนครับ สปิริตแบบญี่ปุ่นแบบคนเอเชีย นอบน้อมสู้งาน และเชื่อตลอดว่างานก็คืองาน นั่นคือผู้เล่นแบบวาตารุเอนโด ตอนนี้เอนโดอายุ สามสิบ แล้วครับ มันก็ใกล้จะเข้าสู่ช่วงปลายของการเล่นแล้ว แฟนบอลลิเวอร์พูลคงจะเสียดาย ทำไมถึงกว่าจะหากันเจอในเวลานี้ แต่เชื่อได้เลยว่าโอกาสของเอนโดจะเพิ่มมากขึ้นอีกมาก การันตีแล้วว่าเขาคือส่วนหนึ่งของทีม เขากำลังได้รับความเชื่อมั่นจากคล็อป เราจะได้เห็นเอนโด ลงเล่นกันอีกมากอย่างแน่นอน สโมสรที่เพื่อนๆรัก ที่เพื่อนๆเชียร์นั้นมีผู้เล่นสไตล์นี้ไหมครับ หรือมีเล็งๆผู้เล่นสไตล์นี้กันบ้างไหมครับ และถ้าอยากได้ไปอยู่ในทีมจริงๆ คือใครครับ เม้นกันหน่อยครับว่าใคร ขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบ เพราะฟุตบอลมันเป็นมากกว่าฟุตบอล วันนี้ตัวเทพฟุตบอลต้องขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ